สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ในส่วนของผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สำนักงานเกษตรจังหวัด พระนครศรีอยุธยารับผิดชอบนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมต่างๆ ด้านการเกษตรของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดจนจะเป็นร้านค้าที่เป็นผลิตผลทางด้านการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer แล้วก็ยุวเกษตรนะคะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับสินค้าหลากหลายที่มีจำหน่ายในงานนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีโซนนิทรรศการนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับพืชผักเมืองหนาว จุดเช็คอินนะคะ จุดเช็คอินที่สวยงามเข้ากับธีมอเจ้าค่ะ เมื่อเดินเข้าสู่โดมนะคะของสินค้าทางด้านการเกษตรแล้วนะคะ จุดแรกที่ท่านจะได้พบกับนะคะนิทรรศการนะคะ การยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ต่อไปนะครับ
ก็จะมีบูธของสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะ จะมีศูนย์บริการรับเรื่องร้องเรียนก็คือศูนย์พิรุณราชนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่มารับเรื่องร้องเรียนทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะ หรือถ้า ท่านผู้ชมนะคะสนใจขอรับการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์สนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ขอเชิญเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้า อยุธยามรดกโลก เย้